โยมาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE 4 กัน อีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้จะมาเล่นกิจกรรมฟรีหน่อยละกัน ก็กิจกรรมฟรีที่มีชื่อว่า Lucky Wheel นั่นแหละครับผมก็จะมาเล่นหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมเห็นเดือนนี้มีคนได้บวก8ไปแล้วนะครับ ประมาณ 2-3 คน นะครับ แสดงว่า GM มันได้ยินเราเนี่ยที่เราพูดนะครับ ที่มันล็อกกันอะเดือนนี้มีคนได้ไปแล้วนะครับ ก็คือ 2-3 คน และ มันอาจจะได้อีกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมอาจจะได้ก็ได้ใครจะไปรู้ไงก็เดี๋ยวมาลองเล่นดูครับผมวันนี้ก็เก็บมาได้20เหรียญละ นะครับผมก็10วันวันละ2เหรียญนะ20เหรียญก็คือ10วันนะครับผมมาเปิดดูนะครับผมนี่นะ20เหรียญ โอเคไป เปิดเลยครับผม Lucky Wheel โอเคนี่ครับผมเหมือนเดิมนี่นะ ของด้านบนเนี่ยผมใบนี้ผมเห็นคนได้แล้วนะ2ใบนี้ผมเห็นคนได้ละ แต่ใบอื่นยังไม่เห็นนะครับ2ใบนี้เห็นแล้วนะ ในกลุ่มประมาณ 2-3 คนอะ ด้านล่างนี่คือได้ชัวร์นะครับมาหวังด้านล่างก็ได้20ครั้งก็ได้พันล้านอะโอเคประเดิมไปก่อนทีละเหรียญครับผม เหมือนเดิมสเต็ปเราครับผม หมุนทีละเหรียญแล้วก็ค่อยไปตบท้ายด้วย10เหรียญ มาครั้งแรกก็เอามาก่อนครับผม99มาดูครับผมจะเป็นไง99นี่ออกรัวแน่นอน เนี่ยการ์ด3อันล่างเนี่ยออกรัวแน่นอนครับผม เดี๋ยวผมทายไว้ก่อนนะว่าจะได้อะไรบ้างผม1 2 3 4อ่ะอย่างมากอันนี้5อันนะเชื่อผมปะว่ามันออกอยู่แค่นี้ครับผม สำหรับของผมนะ โอเคมาละ เชื่อผมคอยดูถ้าไม่เชื่อผมก็คอยดูว่ามันออกอยู่แค่นี้หรือเปล่า โอเค จัดไปนี่ครับผมยังไม่หลุด จากที่เราตั้งไว้นะครับก็เหมือนเดิมเหมือนกันทุกเดือนนะ แต่เดือนนี้มันพิเศษว่ามีคนได้ครับผม โอเคแต่ก็คนได้มันก็ไม่ใช่ได้กันเยอะนะครับก็คือ ส่วนน้อยคนเล่นเกมเป็นแสนคนครับผมได้คน2คนนี่ก็คือแบบ ไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำนะ โอเคแต่ก็กดไปก่อน มายังออกอยู่แค่นี้อยู่ครับผมเอาเงินมาดีกว่างั้นเอาเงินมารัวๆดีกว่าครับผมถ้าให้การ์ดพวกนี้มาผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร การ์ดขยะขยะครับผมมันไม่มีลุ้นบวกอะ เงินแบบยัง ได้เอาไปซื้อนักเตะอะไรพวกนี้มาเล่น โอเคแต่การ์ดพวกนี้ไม่ได้อะไรเลยครับผม การ์ดธรรมดามาก การ์ดปีก็ไม่ได้มีลุ้นครับผม โอเคต้องการไปเนี้ยพอมีลุ้น WC หน่อย โอเคครับผมมา ตบท้ายด้วย10ครั้งไปเลยกดไป รอบนี้แหละของจริง โอเคเดี๋ยวมาดูครับผมออกอยู่แค่นี้แหละ 4-5 ชิ้นตรงนี้แหละครับ โอเคแต่เฮียนี่ออกบ่อยสุด รอบนู้นมันจะเป็นแบบ50ล้านไงแต่รอบนี้มันเอา50ล้านออกไปละ แต่ก็ เอาไอ้เช่นนี่มาแทนครับผม99โอเคน่าจะหมดแล้วมั้ง โอเคหมดยัง โอเคหมดละกูว่ายังอีกอันหนึ่ง แค่นี้จริงๆครับผมไม่มี อย่างอื่นผสมเลยโอเคด้านล่างนี่ต้องรับมาโอเคครับผมเดี๋ยวไปเปิดดู ว่าได้อะไรกันบ้าง แทบจะไม่ได้อะไรอ่ะดูจากสายตาครับผม โอเค รู้อยู่สบู่ไทยแน่นอน เงินมาพันล้านด้วยนะ โอเคครับผมกดไป 1,500 700ครับผมเงิน 1,700 แล้วก็การ์ด ตามนี้เลย มีการลุ้นแต่มันไม่ลุ้นบวก5ก็อย่างที่ผมบอกแหละ ไม่ลุ้นบวก5มันก็ไม่ได้ลุ้นอะไรครับผม ไม่ลุ้นบวก5นี่คือไม่ได้อะไรเลย โอเคใบนี้ก็กดไป เนี่ยครับผม กดให้มันล็อกไปวันๆนะ โอเค ก็อยากคุ้มเหมือนกัน กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ผมยังไม่เคยคุ้ม กิจกรรม Lucky Wheel เนี่ย กิจกรรมอื่นอาจจะ กิจกรรมฟรีอื่นก็ อาจจะเคยคุ้มนะหรือเปล่า แต่ว่ากิจกรรมนี้ยัง โอเคครับผม มาดอเด็กเมาส์หายดูเผื่อโด WC จะออก สูตรมันก็ต้องใช้ครับผม มีสูตรไม่ได้ใช้ก็คือเหมือนไม่มีกดไปนะ สูตรยังเอาไม่อยู่ครับผม โอ้โห ได้แต่ตัวแบบคุณปู่อะ มาใบนี้แหละ ได้แต่ตัวคุณปู่ทั้งนั้นครับผมกดไป 100 ชื่อ ไม่ใช่ 100 ชื่อ 100 stat OVR 2-4 น่าจะซูม โอเค ถ้ามีไฟมาก็ดี เงียบไปก่อน โอเคครับผมบวก4แล้วเนี่ย โทริโซครับผม โอเคครับผมตามนั้นได้เงินมา 1,700 แล้วก็ นักเตะไม่ต้องดูหรอก เพราะมันไม่มีอะไรให้ดูครับผม โอเคครับผมก็ ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวมาเจอกัน 20 รอบหลังนะครับ 20 รอบหลังก็ไปอีก 10 วันนับจากนี้ ก็คือได้ลุ้นชัวร์ครับผม 20 รอบหลังเนี่ย เพราะว่ามันจะได้ การ์ดใบนี้ไง 5-7 96 นะครับ ไอ้ข้างบนนี้ก็อย่างที่ผมบอกแหละ สำหรับผมคือผมไม่ได้ลุ้นข้างบนหรอก ผมจะลุ้นข้างล่างมากกว่า ข้างบนน่ะมันแบบ ลมๆแรงๆครับผม ข้างล่างเนี่ยของจริง โอเคครับผมไปละ เจอกัน